สัมผัส ข้อบังคับเฉพาะของกลอน ตัวที่จะบอกว่าเป็นกลอนก็คือข้อที่สามนี่นะครับคือข้อที่เสียงท้ายวรรค ในฉันไม่มีเสียงท้ายวรรคในกาพย์ไม่มีเสียงท้ายวรรคในโคลงไม่มีเสียงท้ายวรรค แต่ในกลอนต้องมีเสียงท้ายวรรค ถูกกำหนดไว้ด้วยเสียงท้ายวรรคอันถ้าเราจะดูว่าคำประพันธ์ประเภทนี้มันเป็นอะไรกันแน่ ถ้าเห็นว่ามันถูกกำหนดเรื่องเสียงท้ายวรรคเอาไว้เนี่ย บอกได้เลยว่านี่คือกลอนไม่ว่าจะเป็นกลอนสี่กลอนหกกลอนเจ็ดกลอนแปดกลอนเก้ากลอนบทละครกลอนดอกสร้อยกลอน สักวาแล้วแต่ถ้าเป็นกลอนแล้วถูกบังคับเสียงท้ายวรรคทั้งหมดนะครับ อ่าเสียงท้ายวรรคนี่คือเสียงท้ายวรรคของกลอน ท้ายวรรคหนึ่ง ใช้เสียงวรรณยุกต์ได้ทุกเสียง ได้ทุกเสียงครับ แต่ไม่ค่อยจะนิยมเสียงสามัญ สาเหตุที่ไม่นิยมเสียงสามัญเขาบอกว่าเพราะเวลาอ่านเป็นทำนองสนอเนี่ย มันไม่เพราะ มันไม่เพราะฉะนั้น เขาก็จะไม่นิยมแต่ถามว่าผิดไหมไม่ผิดใช้ได้ ทุกเสียง เอกโทสามัญตรีตรีจัตวาได้ทั้งห้าเสียงนะครับท้ายวรรคหนึ่งท้ายวรรคสอง ใช้เสียงเอกเสียงโทหรือเสียงจัตวา ห้าม มีเสียงต้องห้ามห้ามใช้ สามัญและตรี ถ้าใช้สามัญและตรีผิดทันทีผิดฉันทลักษณ์ สมมติเราจะเป็นกลอนประกวดกลอนที่แข่งขันเนี่ย กรรมการก็จะดูก่อน ว่าถ้าใช้เสียงผิดเนี่ยถือว่าผิดฉันทลักษณ์ยกออกไม่ต้องให้คะแนน เช่นเดียวกับที่ผิดสัมผัสถ้าผิดสัมผัสไม่มีสัมผัสระหว่างวรรคระหว่างบทก็ยกออกไม่ให้คะแนนนะครับ ท้ายวรรคสองใช้เอกโทจัตวา ห้ามสามัญและตรี ท้ายวรรคสามและสี่ ใช้สามัญและตรีห้ามเอกโทจัตวา ตรงนี้ มีข้อสังเกตก็คือ เสียงที่ใช้ได้ในท้ายวรรคสอง จะใช้ไม่ได้ในท้ายวรรคสามกับสี่ เสียงที่ใช้ไม่ได้ในท้ายวรรคสองจะมาใช้ได้ในท้ายวรรคสามและวรรคสี่กลับกันนะครับกลับกัน หลักการจำแค่จำแค่แค่ ว่าวรรคหนึ่งใช้ได้ทุกเสียง ไม่นิยมสามัญวรรคสอง เอกโทจัตวา วรรคสาม ไอ้ที่ห้ามใช้เอกโทจัตวาวรรคสามวรรคสามและวรรคสี่ใช้เสียงเหมือนกันคือห้ามเอกโทจัตวา นะครับนี่คือเสียงท้ายวรรคซึ่งเป็นข้อกำหนดที่สามของกลอนของกลอนนะครับ บทเดิมนะครับควรภูมิใจในวันนี้ที่งานหนักหนักเสียงอะไรครับ เอกนะครับ เธอจะได้รู้จักเป็นนักสู้สู้เป็นเสียง โทนะครับใช้ได้ในท้ายวรรคสองได้พิสูจน์ได้พิสูจน์ค่าของคนให้ตนดูดูเป็นเสียง สามัญใช้ได้ท้ายวรรคสองได้ใช้วรรคสามเพื่อจะอยู่อย่างคนที่มีราคาคา สามัญ ใช้ได้ในท้ายวรรคสี่เมื่อเธอผ่านงานหนักได้ในวันนี้นี้เป็นเสียงตรีใช้ได้ในท้ายวรรคหนึ่ง งานจะชี้และเป็นขวัญถึงวันหน้าหน้า โท ใช้ได้ในท้ายวรรคสองนะครับ ได้ทดสอบได้ฝึกหัดเต็มอัตรา สามัญท้ายวรรคสามใช้ได้ ได้รู้ว่าหนักแค่ไหนไม่กลัวแล้ว แล้วคือเสียงตรีครับใช้ได้ในท้ายวรรคสี่และสาม ต่อนะครับอันนี้ก็ก็ก็เป็นเป็นแค่ เรื่องเรื่องเสียงท้ายวรรคท่านใดที่มีประเด็นอะไรที่จะ ไม่ชัดยังไม่ชัดบ้างไหมครับจะได้เดินต่อ ได้ได้นะอ่าละ อ่าทีนี้ถ้างั้นเรามาช่วยกัน เขียนผังกลแปดสักนิดนะครับนะจะได้ มีกระดาษอยู่นะครับ